สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราชุมนุมมองโลกผ่านเลนส์ และหนูหยกวัชพรเนชยา รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ EP ที่ 2 วันนี้ หนูจะพาไปดูกิจกรรม จุดประกายความคิดด้วยวิทย์-คณิตสู่อาเซียน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้พิธีเปิดของเราใกล้พร้อมแล้ว เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
จุดประกายความคิดด้วยวิทย์-คณิตสู่วิถีแห่งอาเซียน ประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้
และขอให้การจัดกิจกรรมจุดประกายความคิด ด้วยวิทย์-คณิตสู่วิถีแห่งอาเซียนดำเนินไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นพิธีเปิดของเรานะคะ ต่อไปเราจะพามาดูการแสดงของเพื่อนๆกันค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์
ว้าว 3 2 1ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงไซโชว์ของเพื่อนเรานะคะ น่าสนุกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นการประกวดชุดรีไซเคิลพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
แล้วก็ผ่านพ้นกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมในช่วงเช้า บ่ายนี้โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมตลาดนัดอาเซียน ซึ่งพิธีกรในตอนเช้าขอตัวไปขายของกันนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับหนูอันดา ต่อไปเราจะพาไปสู่ตลาดนัดอาเซียนกันเลยค่ะ ไปกัน ด้านหลังนี้ก็จะเป็นซุ้มของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูซุ้มของคณิตศาสตร์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูตุ๊ก
ดีค่ะ
วันนี้ซุ้มคณิตศาสตร์มีกิจกรรมอะไรบ้างล่ะคะ
กิจกรรมวันนี้นะคะ หลักๆก็จะเป็น บิงโกนะคะบิงโกรูปเลขาคณิตนะคะ แล้วก็เป็นประวัตินักคณิตศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด 6 ท่านนะคะ แล้วก็จะเป็นความรู้นะคะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เป็นเรื่องทรงกลมนะคะหอลมอคลนอและก็เป็นเกมคณิตศาสตร์ที่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ไปดู น้องๆนะคะ เล่นบิงโกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบิงโก รูปเลขาคณิตนะคะ ตอนนี้ลุมกันเยอะมากนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูกี้ซุ้มนี้เกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
สวัสดีค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะมีเกมนะคะ ให้นักเรียนเล่นก็จะมีเกม Spot It ค่ะ แล้วก็โดมิโนค่ะ มีเกมโดมิโนแล้วก็เกมเศรษฐีค่ะ แล้วก็มีตะลุยอวกาศด้านหน้าค่ะ ส่วนใหญ่เด็กๆให้ความสนใจเกี่ยวกับเกม Spot It มากที่สุดเลย เพราะว่าเล่นง่ายนะคะ แล้วก็เกมจบเร็ว ทุกคนได้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้รับของรางวัลทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเต้
สวัสดีครับ
วันนี้ซุ้มของคุณครูเต้มีอะไรมั่งเหรอคะ
ชื่อซุ้มนะครับ ชื่อซุ้มว่าสลากกินไม่แบ่งนะครับ อาเซียนซึ่งเป็นเกี่ยวกับลอตเตอรี่ครับเป็นการเสี่ยงโชคนะครับนักเรียนทุกคนนะครับจะได้มาเสี่ยงโชคคนละ1ใบรอบละ10คน ซึ่งแต่ละรอบนะครับจะมีการสุ่มผู้โชคดีแค่1คนเพื่อตอบคำถามอาเซียน ถ้าตอบถูกรับของรางวัลไปเลย ถ้าตอบผิดคนถัดไป จะมีสิทธิ์ในการเล่นกิจกรรมต่อไปครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของกิจกรรม จุดประกายความคิดด้วยวิทย์ คณิต สู่วิถีแห่งอาเซียน EP ต่อไปโรงเรียนของเราจะจัดกิจกรรมอะไร ติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย